อันนี้แม่ควายลูกผสมนะคะ มูล่ากับไทยนะคะ ตัวนี้อีกประมาณใกล้จะคลอดแล้วนะคะ ตัวนั้นคลอดแล้วค่ะ แม่มูล่าพ่อไทยนะคะ อันนี้ลูกเพิ่งเกิดมาได้สองสามวันนะคะ เป็นพ่อไทยนะคะ ข้อข้างๆก็จะเป็นมูล่านะคะ มูล่าแท้ก็จะเป็นเขาลักษณะนี้ แล้วก็มีผิวสีเข้มนะคะ สีดำ